มึงจะเป็นเมียกูจริงๆอยู่แล้วเนี่ย
ทำ
แม่งเจอกันทุกเรื่องเลยเนี่ย
เอา
ทำไมเราสองคนจะต้องมาได้กันทั้งที่เธอเพิ่งจะท้อง
เอาหนูก็ท้องกับพี่ไง
โอ้โห แล้วมาท้องโดยที่กูไม่ได้ทำกูเซ็งว่ะ
พี่อยากทำไหมล่ะ
ฮะ
พี่อยากทำไหม
มาทำได้ไงเล่า
ทำไมล่ะแค่ต่อแขนต่อขาแค่นี้เองอะ มันไม่รู้หรอกว่าใครคือพ่อ
อ๋อข้างในน่ะมีเด็กอยู่แล้ว
ใช่
จะให้พี่เข้าไปรีโนเวท
รีโนเวทค่ะ
ให้มันดีขึ้น
ใช่ ตอนนี้มีแขนมีขาขาดลิ้นก็ขาดหู พี่ช่วยต่อให้หน่อยได้ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวรบกวนเอ่อติดต่อกับไอ้
อะไรคะ
ผู้จัดการเลยผู้ผู้จัดการเพราะว่าตอนนี้ติดทำหลายที่
ทำไมคะ จะทำอะไรคะ
รีโนเวท ครับผมติดต่อบริษัทได้เลย
เปิดเปิดรับรีโนเวทแล้วคะ
ใช่
แต่ว่า
เอา ว่า
หนูอ่ะมีลูกอะแต่หนูยังไม่ได้แต่งงานกับใครเขาเลยอะ
นี่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ พี่น่ะจะถือว่าพี่เป็นพ่อบุญธรรมของเด็กในท้อง
จริงเหรอคะ
ฉะนั้นเรามาแต่งงานกันให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ว้าย
เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
อยากจะแต่งแต่กลัวท้อง
โท ษนวลน้องเพียงทำไม่เป็น
ว้ายตายแล้ว พี่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรน้องทำเอง
เฮ้ยทำอะไร
ทำกับข้าวก็เก่งเอาไว้จะทำให้ทาน
อ๋อ เอาน้องร้องต่อ
พอเขาแต่งงานเขาทำอย่างไรล่ะพี่จ๋า
พี่ก็อุ้มการดาอุ้มการดาไปไว้บนเตียง
ไปไหน ไว้บนเตียงแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่ก็กอดการดาแล้วทำท่าทำท่าปิดไฟ
พอปิดไฟก็ทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่มาจูบการดาแล้วทำท่าทำท่าเปิดไฟ หาทางเข้า
พอเปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่มาใส่การดาแล้วทำท่าทำท่าปิดไฟ อาย
พอปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่ก็จูบการดาแล้วทำท่าสว่างพอดี
โอ๊ ย เออ แบบเปิดปิดปิดอยู่นั่นแหละ
ทำไม
ไม่ได้กันสักที ลูกกูจะโตไหมเนี่ย
อืม
ลูกจะโตไหมนะฮะ
พี่ไม่พร้อม
อู้ทำไมคุณพี่ไม่พร้อมล่ะคะ
เป็นเมน
ผู้ชายที่ไหนเป็นเมนล่ะ มีเหรอ
เลือดออกแขนนี่เรียกไหมใช่ปะ
ไม่ใช่ เลือดก็คือเลือดนี่แน่
อ๋อ
ตายแล้วเราองค์หญิงอ่ะพระองค์พานุวัฒน์กับหญิงฟ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อง เดี๋ยวเราต้องดูต้นทางให้